ไปเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ขุดได้แล้วนะ โอ้ เออเอาแฉลงมาใส่ก็ดีนะ
เดี๋ยวไปเอาแฉลงก่อน
เอาแฉลงมาเสือ
มันจะงัดดินลงง่ายกว่านะ
ย่างนี้จะจับให้
ต้องเอาหญ้าออกไปด้วย
ใครลงคลิปนี้ทีหลังสุดจะได้10,000 วิว
ร่วมด้วยช่วยกัน เตรียมเราไม่ได้เอามา
เพื่อน
มาช่วยกันปลูกนะทีนะ
โอ้ FC บอกว่าหวยที่ค่อยให้เมื่อคืนเนี่ยมี3635ก็ถูกเลย
ไม่เจอหกหัวห้า
ยังไม่มา 662 6 ไม่มีคนก็บอกว่าเขาจะมาเลขเดิมมาทีนึง
แล้วเลขที่แล้วงวดอะไรงวดที่แล้ว
เจะยังของเลยเขา
แข็งขนาดนี้เสือเฮ้ย ดูให้หน่อยเด้อ
สาธุขอให้ไม่ได้10,000 วิวค่าตกใจเมื่อกี้นึกว่ากล้องร่วงไม่ได้น่าเสียเลย
เรียกพนันเมื่อไหร่บอก ทุกคลิปบอกเมื่อไหร่ทุกคลิป
น้ำแข็งตรงนั้นนะ ประมาณนี้นะคะกดไลค์ใส่ใจ กดไลค์นะคะใส่ใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ลุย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 เลยลุย
เอาอะไรเนี่ยเหรอ ต้องเอานี้นี่เอา นี่ชัวร์กว่า
พอที่ปล่อย
ชั่วชั่วชั่วโอ้โหไม่ได้ จ้ะเยอะมาก ชั่วจ้ะชั่วจ้ะเลย
เอาใส่อย่างนี้เลยเหรอใส่ชามก็ได้
เดี๋ยวอย่า
แมวยาก
ไอ้วังตายแน่ตายแน่
เจ้าสิมายังนี่ ทางนู้น
เดี๋ยวนะ เออ เอาตัวลงเลย
ดนตรีนี่น่ารักดีนะดนตรีจีน
โอ้
เราไปเที่ยวฮ่องกง
โห สุดยอดเลย
มันจะกินอีกสิยะ
จับไปก่อนไม่ได้จับอยู่ มา FC ร่วมด้วยช่วยกัน ปลูก
เอาจังไร
เยอะเลย
น้ำเหรอ ปิดเลยละมั้งน้ำนี่
ยัง
ใหญ่ขยับไปทางนู้นต่อปุ๊ ยกสายยางขยับไปทางนู้น
ดินมันยังโคลเคเลอยู่เราต้องดิน เจ็บเจ็บ เอาจริงด้วยนะคะ
โอ้โทรศัพท์นะ นี่ก็ เหนื่อย
เหนื่อย
หอบขึ้น เป็นกำลังใจให้สวด้วยนะคะ1 2 3 4 5 6 7ถูกหวยกันทุกคน สวดูนี้ถูกหวยเนี่ยเฮ้ย
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามให้กำลังใจนะฮะฝากท่านอุดหนุนสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะโปรดีๆนะฮะโทรหาแอดมินได้ตลอดนะฮะ 0927947526 สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะให้กำลังใจสวทุกช่องด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องปุ๊แม่น้องมิ้วนะฮะแม่ดาแฟมิลี่ป้าไทยบ้านชาแนลยาชีกกอกแอนแฟมิลี่นะครับ มาอยู่กันแค่นี้นะท่านน่าจะมีเวลาชมนะให้กับทุกช่องเนาะนะช่องหนึ่งใช้เวลาอย่างน้อ
มาน้อยแท้
ยนะสัก5 นาทีนะก็ยังดีถ้าท่านไม่ชมจนจบนะครับผมนะเพราะตอนนี้โดยเฉลี่ยแล้วนะคนดูต่อแต่ละช่องเนี่ยนะฮะ2 ถึง 3 นาทีเท่านั้นเองนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ ช่องเวลาถ่ายรูปสวยมากเลยนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
นะก็ได้หมื่นวิว
สาธุ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานนี้ก็สำเร็จนะคะ โอ้โหดูคนสวยนะคะรดน้ำนะคะ
ต้องรับรอง
รับรองค่ะ
ไม่โต
โตแน่ๆ โอ้ทีนี้ก็จะหอมนะคะ
เอาไปแช่ไว้นี้
เออ แช่ไว้นั่นแหละสวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะสวมารวมตัวกันที่หน้าองค์ปู่ทำอะไรนะคะ FC
เอามานี่
โอ้โห
ระหว่างทำงานนะกรุณาตั้งชื่อคลิปไว้ในใจด้วยจะได้ไม่ถามนะสวนะ
เอ็นขุดล้อมล้อมล้อมไปก่อน อย่าเพิ่งงัด เดี๋ยวมันรากมันขาดหมด
มันเป็นอะไรจะเอาเราออกทุกวันย่าอย่างงี้
เอาออกทุกวันเป็นอะไรกันจะเอายากทุกวัน
ตั้งชื่อคลิปหรือยังระหว่างทำงานตั้งไปด้วยในใจนะ
ตั้งว่ายังไง
ตูดอึ่ง
โอ้ยตูดอื่น จะได้ฟังใช่ไหม จะได้เหมือนชาวบ้านเขา
คำสั่งด่วนนะคะ
แล้วมันออกต้นมันก็
ให้มาล้อมต้น
โอ้หอมมากเลย FC
มะลินะคะ
ดอกอินทวาที่เป็น
ให้มาล้อมต้นมะลิ
ตอนแรกว่าจะหมดแรงพอได้ดมดอก ดอกพุดใหญ่ หอมมากเลย มีแรง เอาคนละต้นคนละต้นห้าคนห้าต้น
ดูซิว่า
เฮ้ยคนขึ้นแล้ว
สวจะเป็นอย่างไร
เอาดินมันไปด้วย
ก็ใช่ไง
เอาดินไปด้วยนะทุกคนเอาดินเลยเออ
ต้นโพนะนี่ว่า เขาเรียกดอกอินทวา
นี่น้ำมาหดก่อนเลย อะไร
เป็นชื่อเพราะอยู่นะ
อะไรเจอต้นอินทวาบ้านป้าก็เลย
มาทีหลังหนูจะได้แล้ว มาทีหลังหนูจะได้แล้ว
เสือนึกว่าจะเก็บในเพชรในพลอยเมื่อกี้โอ้โห ที่ไหนนะ
ขุดก่อนปุ๊กขุดก่อน ดึงล่างมันขาดหมด โอ้
โอ้ทำไมมันออกไวจังเลย
ดินไปด้วย
ปุ๊ได้แล้ว ปุ๊ไม่ได้ปุ๊ สำเร็จแล้ว
อ่ะไม่ใช่เหรอ
น้องปุ๊เอาดินมันไปด้วย
ใช่แต่ไม่ดินไปด้วย
ปุ๊
มันทำอะไรไม่ได้แล้วได้แค่นั้นแหละ
อ๋อได้แค่นั้น
ได้แค่นั้น
เออโอ้โหเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
รู้สึกว่าต้นเล็กกว่าตัวแล้วเนี่ย
ได้แล้ว
โอ้ดู
คนจะไปน้ำมูกพี่น้องก็เสีย
โอ้ย
รอเพื่อนเพื่อน
เดี๋ยวแล้วกูหูเรามาช่วยหน่อยตรงนี้จะมาเอาดินไปเยอะหน่อย อันนี้ต้นนี้มันใหญ่
ป้าไทยบ้านเราจะทำยังไง
ได้แล้ว
เบิ่งเจ้าเฮ็ดจังไดเจ้าก็ได้ไหวแท้
เราต้องพยุงเอาดินมันไว้
เอาดินมาไปด้วย
เอาดินไปเยอะ
ลุงบอกว่าเอาดินไปด้วย
เจ้าก็เก่งแท้
ยาก ขุดงัดงัดงัด
ได้ไหมเสด็จพี่แมนบอกเขายันเสียงประดาฮะ
มันเยอะ
นั่นยายได้เสียงนั่นน่ะนั่นนะเขายันเสียงเจ้าฮะ
มันต้องเอาเหล็กแรงนี้งัดแบบนี้จะได้
เอามาจากเสียงแสดงมา
ๆมันต้องแฉลง
จะเอาตัวไหน
เอาแฉลงนะ
เสียงนี่มันคุดไปได้ซื้อมันมีอันนี้
เสียมใหญ่ห้องก็ได้สองอันอยู่ด้วย เออ นี่เอาดินนี่ดินมาแล้วดินมาแล้วนี่ได้
นั่นแหละ
เออนี่โอเค
อย่างนั้นแหละ
สับลากมาทางนี้สับลากมามาบัดนี้
อย่างถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว
เสด็จพี่ไม่ไหว
เสียมันไม่เอา เสียมันไม่แรงพอ
เสียมันไม่ได้แรงพอนะเสียมันหักข้างนอก
เอา
มันไม่ได้รากไป
เอายัง
มาเอาแสลงมา
ยังบ่เดี๋ยว
เอาเลยแสลงได้สองต้นนะ
เอา
หรือว่าในนี้มันก็ได้บอกเอาขี้ดินพร้อมด้วยนะหลังจากนั้นด้วยกัน ต้องเอาขี้ดินเสื้อพร้อมด้วย
เอายังที่เออ
งัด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 
งัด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 
ถ้ารู้ว่าจะย้ายนะเราหมักน้ำไว้ก่อน
พอดีกิน
แช่น้ำไว้ก่อนบอกผู้เชี่ยวชาญมันจะหาย มันจะได้ไม่เหนื่อยเลยของก้อยมีสิ่งหนึ่งเลย
มาช่วยกันช่วยกัน
เอาหมดนั่นแหละสองต้นน่ะ
เสือ แรงดี
เอาสักต้นหมดนั่นแหละ
เอาหมดเลย
เอาอยู่นั่นแหละ
เอาทั้งหมดเลยจ้า
แรงดีแรงดี
อุ้ยได้เกินไป
มันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้
ย้ายด่วน
เบิ้ง
เจ้าภาษีมาถอดที่สั่งวางขา
เอาได้ละ
เออเอาดินมันนะเอาดินมันนะ
ได้แล้วบอก เดี๋ยว
เอา
ดึงแอป มันติดอยู่ฝั่ง
เออนี่
มันติดห่างมันเอง
ไงได้จอบแล้ว เออ
แต่ยังไม่ยัง
เอาดึง
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปก่อน
เออมีถุงมือจะได้แล้ว
เออได้อยู่
รากมันเยอะ
นะ
เฮ้
เอายาที่ไปด้วย
ย
เราไม่เอาหญ้าไปด้วยเราต้อง
เนี่ยถ้าเอาแบบนี้ได้นะ
โอ้ดินมัน ดินมันก็จะออกหมดป้าดาเดี๋ยวก่อน
มันจะเป็น
เอาปูมาทางนี้พี่
ตัวนี้มันแข็งเอาไม่ได้
โอ้
เก่งจังเลย
ฮะอะไรเปรี้ยว
ได้แล้ว
นี่
ตามเดี๋ยวแอดมินคิดได้แล้วงานนี้ มา
แอดมินเปรี้ยวลั่นแล้วมันปุ๊นั่นแล้ว
ปูทางนี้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 
ได้เสียงแล้วเมื่อกี้
ปู เออนี่แหละถูกต้องแล้วดินอย่าเพิ่งเอาออกนะ
เอาเลยเอาดูตกตุ่ม
หญ้าก็อย่าเพิ่งเอาออกเพราะว่ามันจะดินมันจะหลุดหมด วางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเอาออกตอนที่หลัง
โอ้ย่าสู้ๆย่าสู้ๆ
เดี๋ยว สุดยอดสุดยอดเลย
ได้จับเขาจะอ่านดู
ได้ต้นเดียวพอรอ ได้กับเขาต้น
โอ้โหจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วพวกเรา
งัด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 
ลุงบอกว่าเดี๋ยวลุงมาช่วยซักเถอะอะไรนะ เดี๋ยวลุงจะมาช่วย
ลุงบอกว่าทำก่อน เดี๋ยวลุงมันเรื่อง
เอา
สองสามต้น
อันนี้ก็ไปด้วยนี่อันนี้ก็ไปด้วย
ฮะ
ไปด้วยไหมตัวเนี้ย
เดี๋ยวเอานี่ไปก่อน
ไป
ไปกุหลาบเหรอ
ไปนี่ต้นนี้ต้นนี้
เอาให้หมดเลยน่ะ
ไม่รอเสือรอเสืออยู่
เอานี่ไป
เออแต่มัน
ก่อนมันไม่พอดีนะเดี๋ยวค่ะ
เออ
ไปก่อนไปปลูกก่อนอะไรเนี่ย
ไปก่อน
มาแสดงมายะ
ไปก่อน ไปก่อนไป คนละต้นคนละต้น มือหนึ่งถือต้นไม้มือหนึ่งถือต้น หมดแล้ว